เธอวันนี้
นี่ ลูกค้ามาจัดชุดนี้ไปเลยนี่น็อตละโคมดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
ยกระบบ
นี่ อุดไปแฮนงานเลทสวยๆเลยเท่าไหร่150 บาทวันนี้ปล่อยให้แบ่งให้พี่เอาไปเหมาไปแล้วครับ4ชุดนะครับน็อตเอนี่ น็อตชุดสีนะครับน็อตแคร้ง น็อตคม ปล่อยไปชุดไหร่380 บาทเหมาไปแล้ว
ว้าวโห
นะครับ มาก่อนจริงๆร้านนี้ต้องเร็วนะครับใครสนใจนะครับมาเร็วไม่ได้เร็วนี่ชุดนี้เวฟ125 RSI นะครับเอ้ย RS นะครับนี่ RS เป็นแบบครอบท่อลิ้นครอบวาล์วแล้วก็มีท่อระบายดักไอนะครับชุดนี้ปล่อยไป 400 ชิ้นละ 100นี่
ชิ้นละ 100 โอ้โห นุ่นน็อตเอ้ยแกนล้อ
แกนล้อนี่ แกนล้อ125วานนี่หลังนี่นคมปล่อยไป200วันนี้ เดี๋ยวให้ดู
เฮ้ย
นี่ คันเกียร์งานหนุ่ยบางไล่เบาเลย นี่งานหนุ่ยนะครับหน้าร้าน
เท่าไหร่
ป้าย450ปล่อยไป300 วันนี้
อือหื อ
ราคาไอ้นี่ราคาฝนตกน้ำท่วมนะครับนี่
แบ่งกันใส่เลยอะ
รองเท้าวานนะครับรองเท้าวานจริงๆหลายบาทนะ700-800นะครับวันนี้ปล่อยไป500นี่คู่นี้นะครับ500ไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรเลยเอาไปได้เลย แล้วก็ล้อคอมนะครับแบ่งกับพี่ไปเจอ2คู่นะครับล้อคอมยังเหลืออีกคู่นึงแต่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับคู่นี้แบ่งไป900 บาทนะครับวันนี้ราคาแบ่งปันทั้งนั้นเลยใครสนใจนะครับมาหน้าร้านได้นะครับมีราคาแบบว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเยอะมากเลยเนี่ยบุญลงบุญล้อเนี่ย
โอ้โห
ดูดิ
เนี่ยอะไรไม่รู้
โอ้โห
เงากิ๊ก
งานหนึ่งเลทยังดีอ่ะเนี่ยไม่เท่าไหร่อ่ะนี่หน้าร้านเท่าไหร่รู้ไหม180อย่างเงี้ยแบ่งไปเบาๆ
อือหือ ไป
ไป พี่เขายิ้มกุ้มกิ่มแล้วตอนนี้
มันเงาคนละอย่างกันน็อต